TOYOTA CAMRY สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบสอง รถเก๋งสภาพนางฟ้าราคาโดนใจ ราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ราคานี้ยังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่ม ภายในหรูหราเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าพร้อมเกียร์ออโต้ กว้างขวางนั่งสบายเหมาะกับสายครอบครัว พร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษ แบตใหม่ หนึ่ง ลูก ยางใหม่สี่เส้น ฟิล์มรอบคัน ประกันภัย หนึ่ง ปี ที่สำคัญนะคะ ตรวจสอบ สองร้อยยี่สิบ รายการวัดโครงสร้างตัวถังพร้อม แล้วก็มีการรับประกันหลังการขาย เครื่องยนต์เกียร์เฟืองท้าย หนึ่ง ปี หรือ หนึ่งหมื่น กิโลด้วยค่ะ สนใจเข้ามาชมรถได้ที่ Omakase Car สาขาปักธงชัย หรือเพจ Facebook Omakase Car อีสานใต้ เรื่องรถมือสองไว้ใจ Omakase Car